สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้มาพบกับอาจารย์กรคุยเรื่องบอลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นบอลกลางสัปดาห์เช่นเคยนะครับ จะมีพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างหนึ่งนัด ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับลูตันทาวน์นะครับ แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองนัดใหญ่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ ปอร์โต้เปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอล แล้วก็อีกคู่หนึ่งนาโปลีเปิดบ้านต้อนรับบาร์เซโลนา แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ นำเสนอทัศนะฟุตบอลดีๆแบบนี้ในทุกวัน และที่สำคัญอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มเป็นครอบครัวเดียวกับเราในลิงก์ใต้ description นี้เพื่อรับทีเด็ดอื่นๆเพิ่มเติมมีทุกวัน นอกเหนือจากในคลิปนี้นะครับผม ยังไงก็ไปติดตามรับชมรับฟังได้กันเลย คู่แรกประจำวันนี้นะครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นนัดตกค้างระหว่างลิเวอร์พูลนะครับจ่าฝูงตอนนี้เปิดบ้านต้อนรับลูตันทาวน์ทีมนี้ตกชั้นนะครับ อันดับ สิบแปด เนาะสำหรับนัดนี้นะครับลิเวอร์พูลมีไม้กั้นอยู่ที่ สอง ซึ่งค่อนข้างสูงเลยนะครับ สถิติ head to head ที่พบกันนี่ จะขอพูดแค่นัดเดียวเนาะ เป็นนัดในฤดูกาลนี้ที่ลูตันทาวน์เปิดบ้านยันเสมอลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ อันนี้เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ส่วนทางลิเวอร์พูลนะครับ เจ้าบ้าน สิบ นัดล่าสุดชนะถึง แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มค่อนข้างโหดเลยนะครับ แพ้นัดเดียวคือ สาม นัดก่อนแพ้อาร์เซนอล สามประตูต่อหนึ่งในเกมเยือนนะครับ แต่ว่านัดก่อนหน้านี้ ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดชนะ สี่หนึ่ง ชนะเบอร์ลี่ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ชนะเชลซี สี่หนึ่ง ชนะนอริชซิตี้ ห้าประตูต่อสอง ดังนั้นถ้าไม่มีการสะดุดเกิดขึ้นลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีฟอร์มแย่นะครับ เป็นว่าด้านไหนได้เปรียบแล้วได้ยิงนี่โอกาสมาสูงพอสมควรได้เลยนะครับ มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้าง ลูตันทาวน์ สิบ นัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม ยิงประตูได้เกือบทุกนัดเลยนะครับ นัดล่าสุดแพ้แมนยูคาบ้าน หนึ่งประตูต่อสอง แล้วก็แพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมหนีตกชั้นเหมือนกัน หนึ่งประตูต่อสาม เสมอนิวคาสเซิล สี่ประตูต่อสี่ นะครับ ชนะไบรตัน สี่ศูนย์ ชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งประตูต่อสอง ในศึก เอฟ เอ คัพนะครับส่วนนี้ สาม นัดหลังลูตันค่อนข้างหลุดฟอร์มนะครับ เกมรุกดีแต่เกมรับค่อนข้างแย่นะครับรั่วพอสมควรเลย ดังนั้นโอกาสยิงเนี่ยได้ประตูเนี่ยค่อนข้างจะมี แต่ว่าโอกาสเสียประตูสูงมากเหมือนกันเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้งสองทีมนะครับ line up ฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลจะขาดเตียโก้โจต้า โจเอลมาติป สเตฟานบาเจติป โดมินิกสบอสไลเตียโก้อาคันตาล่า เทนต์อเล็กซานเดอร์อาโน เคอร์ติสโจนนะครับ อลิซอนด้วย แล้วก็น่าจะดาร์วินนูนเยสต้องรอเช็คความฟิตเนาะ ดังนั้น line up จะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเป็นเคเลเฮอร์ กองหลังเป็นโรเบอร์สันเฟอร์จิลฟันไดโคนาเต้ แล้วก็คอนเนอร์เบลลี่นะครับ กองกลางเป็นไลออนคาเฟนแบก วัตารุเอนโด อเล็กซิสแมคอลิสเตอร์ ตัวรุกสามตัวจะเป็นหลุยส์ดิอาร์ต โกดี้กัปโป แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ยังไว้ใจได้อยู่พอสมควรเนาะ ทีนี้มาดูทางฝั่งทีมเยือน ผู้รักษาประตูเป็นโทมัสคามินสกี้ กองหลังเทเดนแมงกี้ กาเบรียลโอโช แล้วก็อามาริเบล กองกลางจะเป็นโอเบกเน่ แซมบี้โคลองกา ลอสบัคเล่ ออฟฟิดูตี้ ตัวรุกจะเป็นแอนดรอสทาวเซน จอร์แดนคลาร์ก แล้วก็คาลตันมอริสนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลดูดีกว่าหลายเท่าตัวเลย ประกอบกับสถานการณ์ที่ หลังเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสองสามนัดล่าสุดเขากลับมาได้นะครับ หลังจากนัดที่แพ้อาร์เซนอล ตอนนี้ยิ่งผลเมื่อคืนแมนซิตี้ตามมาจี้ตูดที่หนึ่งแต้มแล้วนะครับ นัดนี้การันตีผลชนะสำหรับลิเวอร์พูลเลย แค่ลุ้นว่าลูกแรกจะมาเร็วไหมนะครับ ถ้าลูกแรกมาในครึ่งแรกผมว่าไปต่อได้ยาวๆ ดังนั้นคู่นี้จุดที่น่ามองมากกว่าสำหรับราคานะครับ ผมอยากให้มองไปที่สูงของคู่นี้ มากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นคู่นี้อาจารย์กร คุยเรื่องบอลขอแนะนำให้ถือสูงทุกราคาได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้แล้วก็แอบเด็ดทางเจ้าบ้าน ถือไม้กันที่สองด้วยนะครับ ลุ้นทางเจ้าบ้านยิงถึงน่าจะอุ่นใจกว่าลุ้นทางทีมเยือนรับไหวนะครับ ดังนั้นคู่นี้ ตามที่ว่าเลยครับ จัดไป มาที่คู่ที่สองประจำวันนี้นะครับ เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรก เอฟ ซี ปอร์โตทีมอันดับที่สามของตารางคะแนนซุปเปอร์ลีกาโปรตุเกสนะครับ เปิดเอสตาดิโอโดดาเกราต้อนรับอาร์เซนอลทีมอันดับที่สามเช่นเดียวกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โดยมีราคาทางไม้กั้นที่อาร์เซนอลถืออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ มาดูที่ head to head คู่นี้กันเนาะ head to head พบกันทั้งหมดนะครับ เจ็ด นัดนะครับ เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหกครั้ง เดี๋ยวจะโฟกัสที่ หก ครั้งละกัน นัดล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบ เลยนะครับ อาร์เซนอลชนะ ห้า ประตูต่อศูนย์ แล้วก็ปอร์โตชนะ สองหนึ่ง นะครับ ไปกลับ ก่อนหน้านั้นก็จะสลับกันแพ้สลับกันชนะเป็นหลักนะครับ ในบ้านของแต่ละฝั่งเนาะ นัดนี้เป็นบ้านของทางฝั่งปอร์โต ซึ่ง ทำให้ปอร์โต้กุมความได้เปรียบอยู่สักนิดนึงนะครับผม ทีนี้เรามาดูทางปอร์โต้ สิบ นัดหลังสุด ชนะไป เจ็ด เสมอ สอง แพ้เพียงแค่นัดเดียวนะครับ ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอามาโดล่า สอง ประตูต่อศูนย์ ไปเยือนแพ้อาเลกา สาม ประตูต่อสอง เสมอริโออาร์ฟ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ไปเยือนฟาเลนเซ่ชนะ สาม ประตูต่อหนึ่ง และเปิดบ้านชนะโมไลเนนเซ่ ห้า ประตูต่อศูนย์ ดังนั้นฟอร์ม ช่วงหลังๆนี้จะ drop ลงกว่าช่วงก่อนหน้านี้สักหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับทางปอร์โต้ ส่วนทางทีมเยือนนะครับอาร์เซนอล สิบ นัดหลังสุดฟอร์ม ค่อนข้างโอเคนะครับชนะหกนัดเสมอหนึ่งแพ้สามถ้าเราโฟกัสดีๆนี่ ฟอร์มมาดีขึ้นจริงคือห้านัดหลังสุดนะครับชนะรวดทุกนัดนะครับนัดล่าสุดไปเยือนเบอร์ลี่อัดไป ห้าศูนย์ นัดก่อนนั้นนั้นอัดเวสต์แฮมไปอีกหกประตูต่อศูนย์นะครับเปิดบ้าน ชนะนัดสำคัญชนะลิเวอร์สามประตูต่อหนึ่งไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก่อนนั้นนั้นชนะคริสตัลพาเลซ ห้าศูนย์ จะเห็นได้ว่าชนะแบบขาดทุกนัดเลยนะครับถ้าอาร์เซนอลมาแล้วจะยิงยาวเลยนะผมว่า โดยสถิติในรอบแบ่งกลุ่มของทั้งสองทีมนะครับอาร์เซนอลเข้ามาเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม B แข่งหกนัดมีสิบสามคะแนนค่อนข้างขาดนะครับส่วนปอร์โต้เข้ามาเป็นที่สองของกลุ่ม H หกนัดมีสิบสองคะแนนนะครับสูสีกับบาร์เซโลนาในกลุ่มเดียวกันเนาะตรงนี้เรามาโฟกัสกันที่ รายชื่อผู้เล่น ของนัดนี้ละกันนะครับทางปอร์โต้ผู้รักษาประตูเป็นดิโอโก้คอสตากองหลังเป็นเวนเดล ดาซินวาเปเป้นะครับเจ้ามาริโอกองกลางอารันวาเลล่านิโคลัสกอนซาเลส แผงลูกนะครับวานเนอร์กาเยโนเปเป้อีกตัวหนึ่งนะครับฟาซิโกคอนไซซาวแล้วก็เอวานินสัน ตัวที่เจ็บไปนะครับก็คือเมดี้ทาเลมี่ไซดูซานูซี่อีวานมาคาโลนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันทางทีมเยือนอาร์เซนอลผู้รักษาประตูเป็นเดวิดลายากองหลังเบนไวท์วิลเลียมซาลิบากาเลียลมากันเยส คิวิออกองกลางเป็นมาตินโอเดกาดดิแคนสไลท์ไก่ฮาเวตนะครับตัวลุกบุกโยซาก้าเรโดทอสซาวกาเบรียลมาติเนลลี่ค่อนข้างที่จะ full team นะครับตัวที่เจ็บบาดเจ็บจริงๆแล้วไม่ได้ลงนี่จะเป็นโทมัสปาเต โอเลซานเดอร์ซินเชนโกกาเบรียลเคซุสฟาบิโอเลเวล่าทาคิโรโทมิยาสุซึ่งค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวนะครับสำหรับอาร์เซนอลชุดนี้ ซึ่งต้องบอกว่าอาร์เซนอลทีมเยือนนะครับฟอร์มโหดเกินใครในพรีเมียร์ลีกเลยนะเวลานี้คว้าชัยห้านัดรวดแล้วก็ซัดไม่เลี้ยงนะครับโดยชนะขาด ห้าศูนย์ หกศูนย์ มาหลายนัดนะครับเรียกว่าดุดันไม่เกรงใจใครของแท้แถมเป็นบอลเลกแรก เชื่อว่าพวกเขาเน้นเป็นพิเศษและน่าจะตุนสกอร์กลับไปได้บูเลขสองสบายๆนะครับยังมองว่าสไตล์การเล่นโมเมนตัมและความมั่นใจผิดกันเยอะอ่าดังนั้น ไม้กั้นที่ฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลถืออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทางอาจารย์กรคุยเรื่องบอลแนะนำให้ไปถือทางทีมเยือนต่อ ลุ้นกินครึ่งหรือกินเต็มแน่นอนจัดไป มาต่อกันที่คู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับคู่ที่สาม ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายเลกแรกเช่นเดียวกันนะครับนาโปลีทีมอันดับเก้าของตารางเซเรียอานะครับเปิดดิเอโกอาร์มันโดมาราโดน่าสเตเดียมนะครับต้อนรับบาร์เซโลนา ทีมอันดับสามของศึกลาลิก้าสเปนตอนนี้นะครับผม โดยไม้กั้นสำหรับคู่นี้นะครับไม่มีกันเลยนะครับเตะกันแบบแฟร์ๆเลยนะครับอยู่ที่เสมอ สถิติพบกันทั้งหมดคู่นี้นะครับแปดนัดนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ห้าแต่ผมจะโฟกัสแค่สี่นัดนะครับที่เป็นแมตช์อย่างเป็นทางการเนาะ ล่าสุด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นะครับ พบกันในศึกยูโรป้า นาโปลี แพ้คาบ้าน สองประตูต่อสี่ แล้วก็เสมอในบ้านบาร์เซโลนา หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นปี สองพันยี่สิบ ในศึกแชมเปี้ยนลีก บาร์เซโลนาชนะ สามประตูต่อหนึ่ง ในบ้านของตัวเองนะครับ แต่ไปเยือนนาโปลีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ดังนั้นถ้ามองแค่สี่นัดนี้นะครับ จะเป็นบาร์เซโลนาชนะ สอง เสมอ สอง ดังนั้นบาร์ซ่าค่อนข้างจะข่มนิดหน่อยพอสมควรนะครับ ทางนั้นมาดูนาโปลีทีมเจ้าบ้าน สิบ นัดล่าสุดชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ ค่อนไปทางไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ ห้า นัดหลังสุดนี่แพ้ สอง เสมอ สอง ชนะเป็นแค่นัดเดียวด้วย แล้วก็ชนะ แค่เวโรนาสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ดังนั้นนัดที่เหลือนาโปลีเสมอเจนัว หนึ่งหนึ่ง แพ้ เอ พี ซี มิลาน หนึ่งศูนย์ เสมอลาซิโอ ศูนย์ศูนย์ แพ้อินเตอร์มิลานนะครับในซุปเปอร์คัพ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ทีนี้เรามาดูฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนา สิบ นัดล่าสุดนะครับ ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง ค่อนไปทางชนะค่อนข้างโอเค ห้า นัดล่าสุดนะครับ ชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดไปเยือนเซลตาบิโกชนะ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เสมอกรานาดา สามสาม ชนะอาราเบส สามประตูต่อหนึ่ง ชนะโอซาซูน่า หนึ่งศูนย์ อ่าแล้วก็เปิดบ้านแพ้บียาร์เรอัล สามประตูต่อห้า ดังนั้นฟอร์มก็ยังแบบไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับ แต่ก็ยังเอาตัวรอดมาได้นะครับสำหรับบาร์เซโลนาทั้งสองทีมนี้นะครับ นาโปลีเข้ารอบมาเป็นอันดับสองของกลุ่ม C ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มี สิบ คะแนน ส่วนบาร์เซโลนาเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม H ชนะ สี่ แพ้ สอง มี สิบสอง คะแนนนะครับ ทางคู่นี้เดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้งสองฝั่งดีกว่า ทางนาโปลีนะครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลย นะครับ ไม่มีติดโทษแบนด้วย ผู้รักษาประตูเป็นอเล็กเมเรกกองหลังเป็นมักซักกี้ลีโอโอดิสกาด รามานีจิโอวานนี่ดิโลเรนโซนะครับกองกลางเจนคาสเจสตานิสลาฟโลบอตกาแฟงอากุซ่า ตัวลุกเป็นคิซาคาวาสเกเลียนะครับมาติโอโพลิตาโนแล้วก็หน้าเป้าเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮน ส่วนทางบาร์เซโลนานะครับตัวหลักที่ขาด จะเป็นบาลเดกาบี้มาร์กอลอนโซฟลานตอเลสนะครับ มาดูคาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นมาร์คอังเดอร์สเตเกนกองหลังเป็นชูสกุนเดโรนันอาราโจนิโกมาตินเนสเจ้าคาเซโล กองกลางเป็นอีกายกุดกันอันเดสคริสเตนเซนแฟรงกี้เดจอง ตัวลุกลามินยามานเปรดี้แล้วก็เลวดเลวานดอฟสกี้นะครับ ด้วยนาโปลีนะครับจังหวะนี้ยังหาฟอร์มเก่งของฤดูกาลที่แล้วไม่เจอเลยนะครับบวกกับสถิติล่าสุด ห้า นัดเนี่ยชนะเพียงแค่นัดเดียว สถิติในบ้าน ยู ซี แอล ก็ชนะได้เพียง สอง จาก ห้า นัดที่ผ่านมานะครับ ขณะที่บาร์เซโลนาฟอร์ม ในแต่ละเกมก็ผีเข้าผีออกนะ ผมว่าไม่ค่อยโอเคก็จริงแต่ว่า พอมาถ้วยนี้ที่น่าจะเน้นได้นะครับ เพราะว่าทางลาลิก้าเนี่ยน่าจะค่อนข้างหลุดวงโคจรได้แล้วนะ ดังนั้นบาร์เซโลนาต้องมาเน้นกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพอสมควร ดังนั้นนั้นนี้ผมมองว่าบาร์เซโลนาน่าจะไม่มีทางแพ้อย่างมากก็คือจบเสมอนะครับ เมื่อเมื่อลุ้นเบียดเอาชนะได้เลย ดังนั้นราคาที่สนนราคาไม่มีไม้กั้นนะ อยู่ที่ราคาเสมอ ดังนั้นอาจารย์กรคุยเรื่องบอลขอแนะนำให้เชียร์ฝั่งทีมเยือนได้ลุ้นกว่า จะเจ้าหรือลุ้นกินเต็มได้ง่ายกว่าทางฝั่งเจ้าบ้าน ยังไงก็ขอเชียร์ไปทางบาร์เซโลนาจัดไป จบไปแล้วนะครับสำหรับ สาม ทัศนะประจำวันนี้ ถ้าชอบถ้าใช่ก็ตามกันไปนะครับ ถ้าเห็นต่างไม่ว่ากัน ทัศนะเห็นต่างก็ได้ไม่เป็นไร เรามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์จากอาจารย์กรคุยเรื่องบอล สำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆทุกท่านกินเต็มกันทุกคน จัดไป